สวัสดีครับ คนเลาะฮิม CHANNEL ครับ มื้อนี้มาหาเห็ดเผิ้งทามครับพี่น้องครับ นำฮี มีคนได้เมือเนาะ ได้พอแกง เพิ่นมาเฮ็ดลอบ เพิ่นเลยขึ้นมาเบิ่งนะ มันว่าเห็ดเผิ้งทามมันออกแล้วว่าซั่น ก็เลยสิมาเลาะลองเบิ่ง หมายนี้น้ำฮีเนาะ แต่บ่บอกดอกว่าวังใด <laughs> คนบ้านคนเลาะฮิมก็น่าสิรู้ดีเนาะ แถวๆ นี้ละ เพิ่นแนมเบิ่งสภาพแวดล้อมแล้วเพิ่นก็น่าจะฮู้จักเนาะ เบิ่งเด้อ สภาพแวดล้อมเป็นตาเห็ดเผิ้งออกขนาดใดเนาะ เห็ดเผิ้งอยู่นำนี่ละ หานำดิน นำป่าไม้ นำจั่งซี้ละ แล้วก็บ่รู้ว่ามันออกอยู่หม่องใดอีหลีเด้ ก็ฟังไปเรื่อยๆ หาไปเรื่อยๆ แล้วเฮาก็ได้เนาะ มาทางพี้ ต้องสายตาดีๆ จักหน่อยเด้ หาเห็ดเผิ้งนี่ <laughs> โอ้ ซั่นบ่เห็นมันอีหลีเด้ เอาละ พอแล้วพี่น้อง พี้ เอาเย้ย เบิ่งดู ดอกเห็ดเผิ้ง โอ้ย ดอก ตัดเอาเลยเนาะ เฮาเอามีดมานำอยู่ ตัดเอา ให้ โอ้ย ตัดก็ได้เนาะ นี่ละ โอ้โห ดอกเห็ด งามขนาดดอกเห็ด เบิ่งหมู่มันดู อู้ พี้ ดอกหนึ่งพี่น้องพี้ อู้ย ดอกนี้ เบิ่งดูซะ เห็นบ่นี่ อุ้ย คักคัก สองดอกละ เอามีดตัดเอาเลย ปุ้ย เอาฮากมันเก็บไว้ ขยายพันธุ์ต่อไป ถ้าเฮาเด็ดเอาเบิดมันก็ เชื้อมันสิบ่มีเนาะ เอาถมไว้ ไปอีกดู ออก มันออกเป็นหมู่นะ ไปอีกดอกหนึ่ง ไป โอ้โห พี่ งามขนาดดอกนี้ก็ได้ เอ้ย เก็บ แนมบ่ดี แนมบ่ดี ฮอดบ่เห็นเลยดอกเห็ดก็ได้ โอ้ย ดอกเห็ดเผิ้ง <laughs> ดอกบ่งามปานใด เอาตีนมันไว้ เอาแต่ดอกมัน ขึ้นหาอีกทื่อหนึ่งละ อันนี้สายวังโดนนะ สายน้ำไหลมาตั้งแต่ไฮ่แต่นา ไหลลงมา ลงมานี่ โอ้ บ่คือเว้ย มันแปนเบิดแล้ว มันแปนเบิดแล้ว พวกหากินยามกลางคืนเขาเอาไปเบิดแล้ว เขาเจ้ามาก้านเอาเลย มาไต้ไฟ ไต้ไฟ มาส่องไฟเอา เดี๋ยวก็เบิ่งก่อน เป็นตามีอยู่บ่ล่ะ เขามาส่องไฟเอาเบิดแล้ว หม่องเห็ดเผิ่งออก ไฟไหม้เบิดแล้ว เอ้ย หม่องนี้หั่น วังหิน หม่องนี้ บ้านคนเลาะฮิมรู้ดี แต่ว่าไฟไหม้เบิดแล้ว ไฟไหม้ปีกายนี่ โอ้ย ไหม้เบิด ทาบมานี่ เบิ่งแหน่พี่น้อง พุ้นน่ะ ซากการไฟไหม้หั่นพุ้น ไฟไหม้ หม่องแถวนี้แหละ หม่องนี้แหละ ออกดีขนาดใดหม่องนี้ แต่ไฟมันไหม้เบิดแล้ว สิออกบ่ละเห็ดบาดนี้ ออกก็ย่านบ่ออกดอก เบิ่งแล้ว ซากไฟไหม้ มาหาเบิ่งซิ มันออกดีอยู่แถวนี้นะ ข้าวแต่ไฟบ่ไหม้ นั่น ขนาดไฟไหม้เด้พี่น้อง ยังเห็นเด้ ยังออกอยู่เด้ มาดู เห็นบ่ ขนาดไฟไหม้เด้นี่ อุ้ย เอาตีนมันไว้เนาะ ให้มันเป็นเชื้อคือเก่า ดอกก็โอเคอยู่ ดอกงามๆ อยู่พี่น้อง หาอีกดู ว่าเชื้อมันตายบ่ตายเนาะ แม่นเบิดละแถวนี้ เห็ดเผิ่ง บ่มี ออกตอนนั้น พี้ อีกดอกหนึ่ง บานแล้วดอกนี้ บานแล้ว อยู่ใต้นี่ นี่ บานก็เอา เห็นบ่ บานก็เอา โอ้ เฒ่าแฮงแล้ว เอาอันนั้นไว้ก่อน